สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูทุกคนครับ สวัสดี ยามเย็น ยามแลงครับผม ที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับนี่ครับ อยู่กับทีมงานคอนวอยอ่า ทีมงานออนทัวร์สองอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ ประจำวงแสงทองฟินแลนด์นะครับเนาะ เมื่อนี้ก็ เดือกงามย่ามดีครับ พากันสื่อกับเขาว แนวอยากแนวกินมา กินน้ำกันครับนี่ครับออกกันคนละสิบละเศร้าคนละ ห้าสิบหกสิบนี่นะครับนี่ครับเพราะว่าทีมงานเออโดนๆได้กินเทือนะครับเนื้อนะครับ ก็ขอโทษขออภัยสำหรับผู้บ่กินดิบนะครับด้วยนี่เป็น เนื้อสิงโตบ่โอ้แม่น เนื้อวัวครับนี่ครับ อ่านี่ครับเอามาสู่กันกินน้ำกันแบ่งกันกินครับ ครับแนวแก่จักโบกสองโบกครับนี่นะครับ ย่ามพักย่าม บ่มีการมีงานก็เออกินได้บ่ว่ากันอ่าย่ามการย่ามงานอย่าไปกินนะครับเด้อ มันเสียงานบ่ได้ครับเมา เพื่ออาจารย์ขาวอาจารย์ขาวแล้วเค็ดได้กินได้ครับอาจารย์ขาวได้กินตลอดแต่ว่า เลิกกินน้อยๆแต่ทำงานให้มันได้ครับนี่ครับ โดนๆ พากันนำมากินเนาะครับเนาะอ่าก็บ่มีคลิปยังมาฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ วันนี้ก็ทำคลิป อยู่ด้วยด้วยกันอยู่ร่วมกันอ่า ร่วมกันกินน้ำกันครับเฮ็ดงานก็ยังเฮ็ดน้ำกันครับนี่ครับทำงานเป็นทีมมีหยังก็ต้องมาแบ่งกันกิน นะครับเนาะเขาจะเกิดว่า ทีมงานอ่ากับทีมงานนี่ก็ต้องมีหยังก็แบ่งกันกินครับอ่า นี่ครับหมองอยู่หมองเศร้าก็เหมือนเดิมครับที่เก่าที่เดิม บ่ไปใส่มาใส่ครับช่วงนี้ พักเอาแรงเพื่อสู่งานต่อไปเพื่อสู่งานอีกหลายมือครับเนาะคุณน้ำวันที่สิบแปดเดินไปหอดที่สิบแปดแล้วครับเนาะ นี่ครับ ยกสุดท้ายก่อน เพิ่นสิพักก่อนหัวหน้าแพ้วเพิ่นสิพักคลอดลูกว่าซั่นอ้าว เอาไปยังครับเพิ่นหาย คลอดลูกแข็งแรงมาแล้วก็คงสิมาดับการทำงานเหมือนเดิมคงสิมีการไล่สดนั่นนะครับ นะครับ สำหรับทีมงานเฮาก็อยู่นี่แหละครับ พักแรมอยู่นี่หลายมื้อครับห้าหกมื้อพุ่นนะครับ นี่นะครับมื้อนี้มีโอกาสได้ หาซื้อเนื้อมา จุว่าซั่นเออ เห็นแต่บ่าวเฒ่าในคลิปบ่าวเฒ่ากินบักเฮาก็อยากกินนำคือกันนะครับเออจุเนื้อสดๆครับ บางคนก็กินดิบแหน่บางคนก็บ่กินดิบครับสำหรับผมบ่กินดิบนะครับ ถ้าผักดิบผักผมยังบ่กินดิบเลยครับผักผมจะลวกก่อนครับ ฮ่าอ่าแม่นบ่วะเออ ผมไม่กินดิบครับคือผักนี่กับผมก็ต้องย่างต้องปิ้งต้องทอดต้องต้มเนี่ยเออ
เอานี่ไว้
นี่ครับ
เอานี่ไว้ลาบนะครับ
อ่ามีลาบมีซอยจุมีแนวแก่ก็มีครับ อ่า แนวแก่มีนิดหน่อยครับเอ่อทีมงานเฮานี่ล่ะเพิ่นจังว่าทีมงานมีหยังเฮาก็แบ่งกันกินนะครับ มีทั้งคนอายุหน่อยอายุหลายปรับปนกันไปครับ เอ่อไปมักในสายอาชีพคอนวอยก็นี่เราก็อ้าวผมว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยเฒ่าวัยแก่ก็ เฮ็ดได้เบิดครับคอนวอยบ่ได้เลือก บ่ได้เลือกวัยบ่ได้เลือกไอ้ การเรียนมาจะสูงจะเรียนสูงหรือจะเรียนต่ำก็มาเฮ็ดนำกันได้ครับเป็น งานรับเหมา เหมาออกมามาแบ่งกันอ่าเหมาออกมาราคาเจ็ดแปดพันก็มาแบ่งกันมาหลายคนก็แบ่งกันหลายทอดมาหน่อยคนก็แบ่งกันหลายทอดแต่มาหลายคนอะดีครับมาหน่อยบ่ได้ครับมันเวทีใหญ่เนาะครับเนาะ มาเวที มาหน่อยนี่โอ้ยตายยังเขียดได้ว่าสันเมื่อยหลายเออ ธรรมดาครับ อ่าถ้ามันมีทำมาเขาต้องมาหลายๆมาซอยกัน สิบกว่าคนตอนนี้ก็สิบแปดคนพุ่นครับรวมกับโซเฟอร์เนาะงวดนี้จักสิหลายบ่หลายก็พุ่นน่ะรอ รอเบิ่งผู้ที่กลับมาจากบ้านพุ่นน่ะอยู่นี่ก็ประมาณหกคนเออหกคนกับทีมงาน ทีมงานฉันว่าก็อยู่นี่หกละเจ็ดกับอาจารย์ดีมอยู่เทพเจ็ดนะครับ มาอีกจักหาหกคนประมาณนี้นะเจ็ดแปดคนนี่นะครับ นี่ครับ ความเป็นอยู่ของทีมงานเฮากันนะครับอยู่ง่ายกินง่ายมื้อนี้ถือโอกาสเลยเอออยากกินเนื้อก็ออกเงินกันเพราะว่าเฮาได้เงินไอ้วันละร้อยเนาะครับต่อคนเนาะครับเนาะจาก อาจารย์สายันเพิ่นให้ครับค่าอยู่กับนี่ล่ะเฝ้ารถเฝ้าล่า บ่รถกลับไปก็เพิ่นก็บ่เปลืองน้ำมันหลายคันเนาะครับเนาะเอากลับคันเดียว นี่นี่ครับ นี่ครับ มาก็เฮ็ดซอยกันเฮ็ดครับ ผู้ใดมักฟักลาบก็ลาบมักซอยจุก็ซอยอ่านี่แหละครับชีวิต คอนวอยกินง่ายอยู่ง่ายใช้ง่ายใส่ก็ง่ายครับใส่ไปใส่กับไปเบิดครับผม นี่ครับอาจารย์รถรีออนทัวร์นี่ครับ ทีมงานเฮาเฝ้ารถเฝ้าร่าง อ่าเช็ครถก็เป็น ซ่อมลำโพงก็เป็นตอนนี้ก็นั่งเอาลำโพงมาซ่อมครับ ลำโพงเฮาบ่ดังก็เอามาซ่อมไฟ บ่ติดก็เอามานะครับเนาะ นี่ครับสิ่ง บรรยากาศยามเย็น ที่นี่ก็เย็นสบายดีนะครับยามค่ำมา แดดแห้งแต่ว่าก็มีลมครับอยู่ที่ชลบุรี อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีเนาะครับเนาะนี่ครับ เราก็อยู่ที่นี่มาตั้งแต่วันที่สองนะครับสองสาม วันนี้วันที่สามสี่ห้าหก เจ็ดตอนคนน่ะดึกๆก็สิเดินทางไปลพบุรี เนาะครับเนาะ ไปรอการรองานอยู่คนน่ะ งานสงสัยจะเป็นงานเจ้าภาพโอ้ยงานเจ้าภาพมากหลายประจำทีมงานเฮา เออบ่ได้พองานเจ้าภาพจังซั่นมีแต่งานปิดวิกเนาะครับเนาะ เออนี่ครับ กินง่ายอยู่ง่ายครับผูกเปนอน กับน้ำรถน้ำล่าง นะครับนอนง่ายทั้งผีกับมีที่ปลูกทั้งต้นไม้ต้นสอบครับ โอ้นี่ครับ ที่นอนของทีมงานเฮาอ่าครับมีเป ดีนะปลูกเปก็ดีนะมันนอนสูงก็ บ่อันตรายนะครับช่วงนี้ฝนสิบ่ตกครับแต่ฝนตกก็คงสิขึ้นพุ่นละไปทางรถพุ่นน่ะนอนในรถในร่างกันเอานะครับเนาะอ่านี่ครับ นอนอยู่ใกล้ๆรถนี่นะครับเฝ้ารถไปน้ำเจตัวเนาะครับเนาะ อ่านี่ครับมาเด้อแซ่บๆน้ำกันครับทีมงานเฮาครับนี่ พ่อครัวจากภูผาม่านครับจังหวัดขอนแก่นนะครับเนี่ยทีมงานมาจากภูผาม่านนะครับเด้อเออมีหอนแนวแก่ตั้งอยู่ข้างอ่ะ กินให้หน่อยกันหน่อยกินพ่อกินข้าวแซ่บเนาะครับเนาะ มาเด้อครับแซ่บๆน้ำกันครับข้าวเหนียว ฮ้อนๆมาจากตลาดนัดนี่นะครับแถวๆใกล้ๆเนื้อสดๆนะครับเนื้อสดครับเพราะว่าบ่ได้เส้นบ่ได้ครับนี่เนื้อสดของแท้ครับ เออสดๆครับเพราะว่าไม่ได้เซ็นครับซื้อสดครับผม อ่านี่ครับ ก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนนะครับเด้อที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้แล้วครับเนาะเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ